นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะฉีกซ้ายออก ลงเส้นเพชรเกษมสายเก่าแล้วนานมีป้ายบอก มันจะป้ายเราต้องดูป้ายดูแยกนะฮะ <coughs> คนไม่เคยมาก็ ดูหน่อยก็ดี จับกับ GPS มา GPS แม่งบอกให้เลี้ยว ไปตามไม่ได้นะบางทีมันก็ไปผิดเหมือนกันนะ GPS เชื่อถือได้ครึ่งไม่ได้ครึ่ง บางแคนครปฐม มันจะเขียนว่าตรงไปแล้ว <coughs> แล้วป้ายข้างหน้ามันจะมีป้ายนึงเห็นว่า มันจะเขียนว่า มีสองป้ายกลับรถก็บางแคนครปฐมเดี๋ยวเราจะดู เราจะวิ่งเส้น บางแคนครปฐมเดี๋ยวมันจะมีบอกให้ฉีกอยู่ แต่เราจะอิงป้ายนครปฐมไว้ บางแคท่าพระมันจะกลับมันจะเลี้ยวขวาตรงไฟแดงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เนี่ยใกล้จะถึงแล้ว อันนี้มันจะเป็นแยกไฟแดงนะข้างหน้าเราเนี่ยนะฮะ เราจะจอด เนี่ยครับตรงแยกเนี่ย เห็นไหมครับไฟแดง เนี่ยจะเป็นสามแยกตรงนี้งามหลังกระติกอ่ะ เนี่ยจะเป็นงามหลังกระติก เลี้ยวขวาก็จะไปบางแคท่าพระ เลี้ยวซ้ายก็มานครปฐมเขาเรียกว่าเพชรเกษมสายเก่า ผมไม่แนะนำให้วิ่ง ตอนกลางวันนะฮะ <laughs> ทำไมผมไม่แนะนำ มันมีเหตุและผลครับ เราวิ่งไม่ได้นะครับ <laughs> รถติดบรรลัยเลยนะเส้นเนี้ยผมบอกให้ เนี่ย ฉันเลยคันข้างหน้านี่น้องผมนะเนี่ย ไปเติมก๊าซด้วยกันเนี่ยน้อง ขึ้นทางด่วนมาเขาเลยมา ผมวิ่งข้างล่างมาเขาขึ้นทางด่วนบริษัทเขาขึ้นทางด่วนแล้วเบิกได้ถ้าผมมันขึ้นเบิกไม่ได้นะ มันโล่งนะกลางคืนถ้ากลางวันเนี่ยอย่ามาเลยเส้นเนี้ยผมบอกกันเลย ผมเคยมาแล้ว <laughs> เคยลองวิ่งมาทีเนี่ย โอ้พระเจ้าย้ายประเทศเลยดีกว่า รถติดบรรลัยเกิด เนี่ยรถ เนี่ยน้องผมมันมาเร็วไง ก็วิ่งกระดาษจะเอาไปลงไอ้สายสี่ แต่มัน <laughs> ไปละ มันไม่วิ่งสายวิ่งเลนกลางไงมันวิ่งเลนซ้าย เลนกลางวิ่งไปเลยครับเส้นเนี้ยผมบอกให้รถใหญ่อะ ว่ารถเล็กก็จะวิ่งรถมันจะมีรถออกมาฝั่งซ้ายซ้ายมือเราเนี่ย แล้ววิ่งรถใหญ่วิ่งเลนนี้เลยเห็นไหมนั่นน่ะรถออกมาแล้วเห็นไหม เนี่ยจะออกมาประมาณเนี้ย แต่รถใหญ่วิ่งฝั่งเนี้ยกำลังดี วิ่งซ้ายสุดอะ รถเล็กเขาจะออกมาแล้วเราต้องหลบให้ไงพอรถขวามือมาเราก็เข้าไม่ได้แล้วคราวนี้ก็ต้องวิ่งตามตัวไปช้าไป อันนี้ผมก็เข้ากลางเลนกลางอย่างเดียวเลนเนี้ยวิ่งเลนนี้อย่างเดียว โอเคนะครับ